สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอมรพันธ์ ทิพมาศ วทบ 4.1 ก ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอต้นอ่อน
ต้นอ่อนสาลี
ข้าวสาลีพืชสมุนไพรแค่ 7 วันก็สามารถตัดขายได้กำไรงาม เทรนด์คนรักสุขภาพช่วงนี้ยังมาแรง เป็นที่ทราบดีกันว่าในช่วงรอบปีที่ผ่านมาต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่ส่งผลกระทบต่อร่างกายของเราเป็นอย่างมาก ทั้งปัญหาฝุ่น ควัน สภาพอากาศที่เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝนตก คนจึงหันมาดูแลรักษาสุขภาพกันมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย การรับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์ ต้นอ่อนข้าวสาลีเป็นพืชผักอีกชนิดหนึ่งที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในกลุ่มของคนรักสุขภาพ ซึ่งการทำน้ำคั้นต้นอ่อนข้าวสาลีเป็นที่รู้จักกันมาในประเทศไทยหลายปีแล้ว ซึ่งเจ้าต้นอ่อนของข้าวสาลีปัจจุบันสามารถนำไปแปรรูปได้มากมาย ทั้งการคั้นน้ำสด การสกัดเป็นยาบำรุง นำไปทำชา หรือแม้กระทั่งสามารถนำไปปลูกเป็นหญ้าของกระทั่งในช่วง
จนแมวก็ได้เช่น
2-3 ปีที่ผ่านมาเกิดกระแสการทำน้ำคั้นต้นอ่อนของข้าวสาลี เนื่องจากผลวิจัยและข้อมูลหลาย ๆ แห่งระบุว่าน้ำคั้นต้นอ่อนของข้าวสาลีมีส่วนประกอบของคลอโรฟิลล์และวิตามิน A วิตามินซี และวิตามิน E นอกจากนี้ยังพบแร่ธาตุต่าง ๆ อีกมากมาย ต้นอ่อนของข้าวสาลีจะเริ่มจากการนำเมล็ดไปแช่น้ำประมาณ 5 ชั่วโมง เพื่อให้เมล็ดบาน หลังจากนั้นนำไปบ่มเพาะใส่ไว้ในกระสอบเป็นเวลา 12 ชั่วโมง โดยวางไว้ในอุณหภูมิห้องเพื่อทำการกระตุ้นราก หลังจากนั้นจะนำไปเพาะปลูกในกระบะ โดยจะนำขุยมะพร้าว และแกลบดำนำมาใส่กระบะ ซึ่งเมล็ดต้นอ่อนของข้าวสาลี 1 กิโลกรัม สามารถนำไปปลูกได้ประมาณ 5 กระบะ หลังจากนำเมล็ดใส่กระบะแล้วนำมาซ้อนกันเป็นเวลา 2 วัน เพื่อไม่ให้รากแห้ง หลังจากครบกำหนดแล้วทำการแยกกระบะแล้วรดน้ำ เนื่องจากสภาพที่ปลูกเป็นแบบปิดสามารถควบคุมความชื้นที่เหมาะสมได้ แต่ถ้าหากเป็นการปลูกแบบเปิดควรรดน้ำอย่างน้อย 2 วันหรือตามสภาพอากาศ หลังจากนั้น 4 วันก็สามารถตัดจำหน่ายได้แล้วในราคากิโลกรัมละ 300-350 บาท
ต้นอ่อนข้าวสาลี เป็นพืชที่ได้รับการขนานนามว่าสามารถช่วยล้างพิษในร่างกายอย่างธรรมชาติได้แข็งแกร่งที่สุด ซึ่งการรับประทานต้นอ่อนของข้าวสาลีเพียง 30 กรัม เปรียบเสมือนการรับประทานผักใบเขียวมากถึง 1 กิโลกรัม เนื่องจากอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุหลายชนิด รวมถึงโปรตีนและเอนไซม์ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย ต้นอ่อนของข้าวสาลีช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือด สารสำคัญในต้นอ่อนของข้าวสาลี จะช่วยรักษาระดับน้ำตาลและไขมันให้คงที่ ไม่ต่ำและไม่สูงเกินไป ซึ่งเป็นผลดีต่อผู้ป่วยเบาหวาน ต้นอ่อนข้าวสาลีจึงกลายเป็นอาหารเพื่อสุขภาพที่ได้รับความนิยมมากในปัจจุบัน สวัสดีค่ะ